สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นยางใหม่ถอดป้ายแดงนะคะ บริดจสโตน นี่ค่ะนี่เป็นยางใหม่ถอดป้ายแดงนะคะบริดจสโตน215 70 15นะคะ ปี 23 นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ ส่วนคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อมือสองพร้อมยางใหม่นะคะ จะเป็นล้อมือสองนะคะ พร้อมยางใหม่ลิ้นหลงนะคะ ยางไทยใช้ดีราคาประหยัดนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางใหม่นะคะ ยางใหม่คินโตะ265 50 20 นะคะ สามารถแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ